ต้องการหาครนหรมของตัวเลขชุด11ในโปรแกรม Excel ช่วยคุณได้ครับ โดยทำตามดังนี้เลยนะครับ ก็เรามีชุดตัวเลขนะครับเป็น 10 20 25 นะครับ หาครนก่อนเลยนะครับ ก็คือเท่ากับนะครับครนคือ LCM นะครับ LCM นะครับตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิด แล้วก็ตามด้วยชุดตัวเลขที่เราต้องการหานะครับก็คือ 10 20 25 นะครับ วงเล็บปิดแล้วก็ enter นะครับ ก็จะได้ครนของตัวเลขชุดตัวเลขที่เราต้องการที่จะหานะครับ ต่อไปหรมนะครับหรมของตัวเลขชุดเดิมนะครับ ก็คือเท่ากับ GCD นะครับ GCD นะครับ วงเล็บเปิด แล้วก็ตามด้วยชุดตัวเลขที่เราต้องการที่จะหานะครับ 10 20 25 วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ enter นะครับ ก็จะได้หรมของชุดตัวเลขที่เราต้องการที่จะหานะครับ ง่ายๆ การหาครนและก็หรมตามนี้นะครับ